ครั้งที่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
ขออ่านจดหมายของท่านผู้ฟังท่านหนึ่ง ซึ่งท่านขอให้อ่านออกอากาศ มีข้อความว่า ชุมพลเกล็ดแก้วสัตหีบชลบุรี จากผู้รับฟังทางวิทยุที่อยู่ห่างไกล ไม่สามารถที่จะมาฟังคำบรรยายในที่อาจารย์ออกอากาศได้ จึงได้พยายามเขียนจดหมายถึงอาจารย์ ช่วยอธิบายให้หายข้อข้องใจในรายการนี้ด้วย เพราะผู้ฟังยังมีนิวรณ์ครอบงำอยู่ โดยเฉพาะข้อวิจิกิจฉา คือความสงสัยในการเจริญสติปัฏฐานสี่ของอาจารย์ คำว่าเห็นชัดกับคำว่าเห็นแจ้งแทงตลอดสัจธรรมนั้น เห็นอย่างเดียวกันหรือเห็นต่างกันอย่างไร การเจริญสติปัฏฐานของอาจารย์บอกว่าไม่ต้องไปเจริญที่ไหน เจริญในบ้านก็ได้ ผมเห็นว่าการที่เราเจริญในบ้านก็เท่ากับเป็นการคลุกคลีไปด้วยหมู่ด้วยคณะ คือคลุกคลีด้วยตัณหากามารมณ์ต่างๆ ที่คอยยั่วยุให้เกิดอารมณ์อยู่เสมอ เรื่องนี้จะเอาอะไรมาพิสูจน์ตัดสินธรรมะว่าข้อปฏิบัติอย่างไหนผิดอย่างไหนถูก เพราะข้อตัดสินธรรมวินัยได้บ่งไว้ว่า อันธรรมะเหล่าใดเป็นไปเพื่อความคลุกคลีด้วยหมู่ด้วยคณะนั้น ไม่ใช่คำสั่งสอนของพระศาสดา ลำพังปัญญาอย่างเดียว ย่อมไม่สามารถที่จะตัดสินอารมณ์ให้เด็ดขาดลงไปได้ ว่าไม่ใช่สัตว์หรือบุคคลตัวตนได้ เพราะขาดวิตกวิจารการพิจารณาให้ละเอียดจนเห็นแจ้งสัจธรรมโดยทุกๆประการ ตามธรรมดาเมื่อเราดูของเมื่อเห็นด้วยตาเปล่าอย่างเดียวยังไม่พอและยังไม่แน่ชัด อย่างน้อยเราจะต้องจับต้องลูบคลำพลิกดูข้างโน้นข้างนี้ ดูให้ชัดเสียก่อนจึงจะถูกต้องดี หนึ่ง การเจริญสติปัฏฐานสี่ก็ยังอยู่ในขั้นโลกิยะอยู่ ยังไม่ใช่ขั้นโลกุตระ ถ้าถึงขั้นโลกุตระแล้วก็มีนิพพานเป็นอารมณ์อย่างเดียว พระบรมศาสดาผู้ทรงปัญญาอันเลิศ พร้อมทั้งสาวกสาวิกาทั้งหลาย ที่มีมาในพระสูตร พระองค์ท่านยังต้องหลีกเร้น หนีเข้าไปปฏิบัติธรรมะ ตามในป่า หาที่สงบสงัดเป็นกายวิเวก ซึ่งเป็นการสอนตรงกันข้ามกับคำสอนของอาจารย์ที่ได้ออกอากาศอยู่ทุกๆวัน และอาจารย์ก็ยืนยันว่าของอาจารย์ถูกฝ่ายเดียว เมื่อถ้าเป็นเช่นนั้น พระบรมศาสดาทรงสอนให้ไปเจริญและปฏิบัติธรรมะ ตามป่าโคนไม้ที่ว่างเปล่า ก็ผิดไปอย่างนั้นหรือ การสอนเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะเก่งไปกว่าพระบรมศาสดาของเรามาก เพราะไม่ต้องไปทนทุกข์ทรมานตน ตามป่าเขาหรือที่ว่างให้ลำบากเปล่าๆ อยู่ปฏิบัติในบ้านซึ่งเต็มไปด้วยทุกสิ่ง สมบูรณ์ด้วยตัณหาก็สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้ พระธรรมทินนาเถรีภิกษุณี เมื่อท่านบวชเป็นภิกษุณีแล้ว ยังมีเพื่อนที่เคยเป็นพรรคพวกหรือญาติพี่น้อง ได้พากันมาเยี่ยมเยียนกันอยู่เสมอๆ มิได้ว่างเว้นเลย ทำให้ท่านคิดว่าไม่ได้ประโยชน์ในการปฏิบัติธรรมะเลย ครั้นจะห้ามเขาไม่ให้มาก็ไม่ใช่ที่ เพราะผู้ที่มาเยี่ยมก็มาเพื่อหวังดีทั้งนั้น ท่านจึงเลยตัดสินใจไปทูลลาพระศาสดาไปเจริญสมณธรรมในป่า จนได้บรรลุมรรคผลในไม่ช้าเลย ในเมื่อเรานำเอามาพิจารณาดูก็ไม่น่าจะมีการคัดค้านอะไรกันเลย อีกอย่าง องค์แห่งการตรัสรู้ธรรมะคือโพชฌงค์ จะเจริญในที่วุ่นวายหรือที่พลุกพล่านไม่ได้ พระองค์ธรรมเหล่านั้นจะต้องอาศัยใช้สติปัญญาพิจารณาจนเกิดองค์ธรรมเหล่านั้นขึ้นมาได้ ถ้าขาดการพิจารณา องค์ธรรมเหล่านั้นจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ได้ยินจากคำสอนของอาจารย์ว่า ผู้ที่เจริญสมถะหรือสมาธิจนเกิดความสงบขึ้นนั้น ไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์อะไรเลย และไม่ทำให้เกิดปัญญาด้วย ข้อนี้ก็ชักสงสัยว่า เอ ก็พระองค์สอนให้เราเจริญตามองค์ของมรรคแปด ก็แล้วในองค์มรรคทั้งแปดก็มีสัมมาสมาธิอยู่ด้วย ซึ่งเกี่ยวแก่ฌาน ถ้าไม่มีประโยชน์พระองค์สอนไว้เพื่ออันใด ผู้รู้ท่านยังกล่าวว่า สัมมาสมาธิเป็นองค์ประธาน นอกนั้นเป็นบริวาร เพราะในเมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว อะไรอะไรก็ตั้งมั่นไปด้วย ดังเราจะได้เห็นได้ยินมาจากพระสูตรว่า เมื่อพระองค์จะเสด็จดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพาน พระองค์ท่านก็ยังทรงเจริญฌาน และแล้วก็นิพพาน ในญาณนั่นเอง ข้อนี้เราก็ควรนำมาพิจารณาเหมือนกัน ปัญญาที่ยังค้นคว้าอยู่ ก็ยังเป็นปัญญาขั้นโลกิยะปัญญา ปัญญาที่เป็นขั้นโลกุตระปัญญา และไม่ต้องมาค้นคว้าหาทางดับทุกข์แล้ว เพราะมีนิพพานเป็นอารมณ์อย่างเดียว การเจริญสติปัฏฐานสี่ ท่านว่ากำหนดรู้อย่างหนึ่งอย่างใดแล้ว เป็นอันว่ารู้ได้หมดทั้งสี่ข้อ เราจะเห็นได้ว่าการเจริญกายานุปัสสนาข้อว่าด้วยอานาปาบัพพะ เมื่อรู้แจ้งแล้วละคลายสำรอกกิเลสตัณหาออกไปจากจิตแล้ว ก็บรรลุมรรคผลได้เหมือนกัน อย่างที่พระองค์ทรงเจริญเป็นตัวอย่างมาแล้ว ผมว่าดีกว่าที่จะมานั่งระลึกดูรูปนั้นนามนี้ที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ซึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งมีการเกิดขึ้นดับไปนับจำนวนไม่ถ้วน เพราะการเกิดและการดับรวดเร็วเหลือเกิน การเจริญกำหนดอายตนะก็ไม่เห็นมีที่ยืนยันว่าจะได้สำเร็จมรรคผลตรงไหน เพราะกิเลสมันเกิดได้ดับได้เหมือนกัน ขันธ์ห้าอันได้แก่รูปกับนาม คำว่ารูปกับนามก็ได้แก่กายและใจ คำว่าสติแปลว่าการระลึกได้ การระลึกนี้ก็ได้แก่การนึกคิดนั่นเอง เพราะเมื่อเราจะทำอะไรก็ต้องคิดนึกเสียก่อนแล้วจึงทำ อย่างนี้เป็นการถูกต้อง ทีนี้การคิดนึกมาจากไหน ก็มาจากจิตใจนั่น ปัญญาเกิดมาด้วยอะไร ปัญญาก็เกิดมาจากการนึกและคิดนี้เองเป็นตัวปัญญา ตามหลักแล้ว พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงสอนเน้นหนักไปในทางให้ฝึกฝนอบรมจิตใจให้สะอาด เพราะเหตุนี้พระองค์จึงสอนให้กำหนดที่กายและที่ใจ ที่ยาวานาคืบนี้เอง ไม่ต้องไปกำหนดที่ไหน คำว่าเอกายนะมรรคมีคำแปลและอธิบายสี่อย่าง คือแปลว่า ทางไปผู้เดียว อธิบายว่า ต้องละการคลุกคลีด้วยหมู่ แล้วไปอยู่ปฏิบัติแต่ผู้เดียว หนึ่ง แปลว่า ทางไปแห่งพระผู้มีพระภาคพระองค์เดียว ไม่เกี่ยวกัน ท่านเขียนอ่านไม่ชัดนะคะ จะว่าไม่เกี่ยวกับอาจารย์ ความรู้ของใคร หนึ่ง ทางไปในที่เดียวได้แก่มีอยู่เฉพาะในพระพุทธศาสนา หนึ่ง ทางไปสู่ที่แห่งเดียวได้แก่ไปสู่พระนิพพานแห่งเดียว หนึ่ง รู้สึกว่าเขียนมามากมายคงจะเบื่อในการอ่าน หวังว่าอาจารย์คงไม่ยึดมั่นถือมั่นในตัวตนจนเกินไป ช่วยนำมาออกอากาศให้ผู้รับฟังได้ฟังบ้าง ก็จะได้รู้ในข้อผิดถูกอย่างไร ในที่เขียนมานี้ โดยเคารพอย่างสูง ไม่ทราบท่านผู้ฟังมีความเห็นยังไงบ้างหรือเปล่าคะในเรื่องนี้ เชิญค่ะ
ท่านผู้เจ้าของจดหมายที่เขียนมานี้ผมฟังดูแล้วก็มีความรู้สึกว่า ผู้เขียนเนี่ยมีความรู้ในธรรมะนี้ ดีนะฮะ แต่ว่า ถ้าที่ผมสังเกตในข้อความในจดหมายก็ ยังเห็นว่า ข้อปฏิบัติของท่านเนี่ย ก็ยังเข้าใจว่าไม่ตรงนักเช่นคำที่ว่า หรือว่าการฟังของอาจารย์ที่ว่าได้ฟังได้ฟังนั่นนะฮะ ผมก็เดาว่า ท่านฟังไม่ตลอดเท่าไหร่ นะฮะ เพราะว่าข้อความในจดหมายทั้งหมดที่เขียนมาเนี่ยส่วนมากก็อาจารย์ก็บรรยายไปแล้วนะฮะ ก็เช่นยก ในจดหมายนะว่าพระพุทธองค์จะ ทรงตรัสรู้ก็ต้องไปหาที่วิเวก อันนี้ก็จริงอยู่แต่ว่า เมื่อพระพุทธองค์ตรัสรู้แล้วก่อนตรัสรู้พระองค์ก็ไปทรมานกายอดอาหารนะฮะ แล้วก็ ภายหลังถึงจะตรัสรู้แต่แล้วพระองค์ก็ไม่ได้สอนให้ใครไปทรมานกายนะฮะ ว่าการทรมานกายเนี่ยมันเป็นการผิดนะฮะ แล้วก็การออกป่านั้นน่ะก็อาจารย์ก็บรรยายไปแล้วหลายครั้งหลายคราวเหลือเกินซึ่งเป็นอุปนิสัยของคนแต่ละคนที่อินทรีย์สั่งสม มาต่างกันบางคนก็บรรลุในป่าบางคนก็บรรลุในเมืองนะฮะ บางคนก็เช่นพระพายะ ก็บรรลุกลางถนนเลยครับนะฮะพระพุทธเจ้า ทรงแสดงธรรมนิดเดียวเท่านั้นนะฮะกลางถนนเลยครับท่านก็สามารถบรรลุได้เพราะฉะนั้นถ้า เจ้าของจดหมายเนี่ยถ้าฟังไปลอยตลอดแล้วก็คงจะไม่กล่าวว่าอาจารย์เนี่ยมีความรู้เก่งกว่าพระพุทธเจ้านะฮะ อันนี้ผมก็คิดว่า ผู้เขียนเนี่ย คงจะไม่ได้ฟังตลอดนัก แล้วก็อีกตอนหนึ่งที่ว่าการพิจารณาโพชฌงค์นะฮะต้องใช้สติใช้ปัญญานะฮะ ถ้าสติและปัญญาผู้ใดมีนะฮะก็ใช้ได้ ถ้าผู้ใดไม่มีจะเอาอะไรมาใช้และสติมันก็เป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ ถ้าสติมันไม่เกิดนะฮะ ก็ จะไปใช้มันยังไงเพราะฉะนั้น ในข้อความที่ว่าใช้สติใช้ปัญญาเนี่ยฮะก็แสดงว่าผู้เขียนเนี่ย ยังไม่รู้จัก ความเป็นอนัตตาของสติ แล้วก็ เอ๊ะในนั้นก็ฟังฟังหลายตอนแล้วก็ฟังแล้วก็อาจจะลืมข้อความนะฮะก็ผมก็ขอให้มีความเห็นเท่านี้เองแล้วกันนะฮะ
ขอบพระคุณค่ะ มีท่านผู้ฟังท่านอื่นมีความคิดเห็นประการใดบ้างไหมคะ ตามจดหมายฉบับนี้ เพราะว่าเท่าที่ได้บรรยายไปแล้วเนี่ยค่ะก็เป็นการตอบข้อสงสัยของ ทั้งท่านเจ้าของจดหมายฉบับนี้ และผู้ฟังบางท่านและก็ท่านที่เขียนมาหลายท่านนะคะซึ่งก็มีความสงสัยคล้ายๆกันอย่างนี้ ก็ได้เรียนชี้แจงให้ทราบโดยตลอดทั้งหมด ก็ไม่ทราบว่าทำไมท่านเจ้าของจดหมายเนี่ยค่ะที่ท่านกล่าวว่าท่านรับฟังแล้วจึงได้ยังข้องใจอยู่ ในเมื่อได้เรียนชี้แจงไปโดยตลอด แต่ประการใดก็ตามนะคะ ถ้าท่านผู้ฟังคิดว่าจะไม่เป็นการเสียเวลาไป ขอเรียนชี้แจง ท่านเจ้าของจดหมายฉบับนี้เพิ่มเติมบางประการ ที่ท่านกล่าวว่า ผมเห็นว่าการที่เราเจริญในบ้านก็เท่ากับเป็นการคลุกคลีไปด้วยหมู่ด้วยคณะ คือคลุกคลีด้วยตัณหากามารมณ์ต่างๆ ที่คอยยั่วยุให้เกิดอารมณ์อยู่เสมอ เรื่องนี้จะเอาอะไรมาพิสูจน์ตัดสินว่าข้อปฏิบัติอย่างไหนผิดอย่างไหนถูก เพราะข้อตัดสินธรรมวินัยได้บ่งไว้ว่า อันธรรมะเหล่าใดเป็นไปเพื่อความคลุกคลีด้วยหมู่ด้วยคณะนั้น ไม่ใช่คำสอนของพระศาสดา นี่เป็นสิ่งที่ถูกต้องแน่นอนที่สุดนะคะ ที่ควรจะได้พิจารณาว่า ธรรมะเหล่าใดเป็นไปเพื่อความคลุกคลีด้วยหมู่ด้วยคณะนั้น ไม่ใช่คำสั่งสอนของพระศาสดา นี่ถูกที่สุดค่ะ แล้วทำยังไงถึงจะไม่คลุกคลี ถ้าไม่อบรมเจริญสติปัฏฐาน ชีวิตตามความเป็นจริง ก็ต้องอยู่ร่วมกันในโลก แล้วแต่ฐานะเพศของบรรพชิตหรือฆราวาส บรรพชิตที่คลุกคลีกันกับหมู่คณะ กับพวกพ้อง มิตรสหาย ก็ยังมีอยู่ ตราบใดที่ยังมีกิเลสแล้วล่ะก็ที่จะตัดเยื่อใยที่เคยยึดถือสภาพธรรมะที่ปรากฏเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคล ยังไม่ได้ เพราะฉะนั้นหนทางเดียวที่จะไม่คลุกคลีจริงๆ ด้วยการระลึกรู้สภาพธรรมะที่ปรากฏให้ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง ในสภาพธรรมะที่เป็นเพียงนามธรรม เป็นเพียงรูปธรรม ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน แล้วก็ชีวิตที่เกิดมาต่างกันไปตามเหตุตามปัจจัยของแต่ละบุคคลนั้น แต่ละบุคคลก็จะต้องอบรมเจริญสติปัฏฐาน เพื่อที่จะระลึกรู้สภาพธรรมะที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยที่ได้สะสมมาตามความเป็นจริง จึงจะละการคลุกคลีได้ แต่ถ้าไม่อบรมเจริญสติปัฏฐานแล้วนะคะ ไม่มีหนทางเลยที่จะละการคลุกคลีได้ ที่ท่านกล่าวว่า ลำพังปัญญาอย่างเดียวย่อมไม่สามารถที่จะตัดสินอารมณ์ให้เด็ดขาดลงไปได้ ว่าไม่ใช่สัตว์หรือบุคคลตัวตนได้ เพราะขาดวิตกวิจารการพิจารณาให้ละเอียดจนเห็นแจ้งสัจธรรมโดยทุกๆประการ ตามธรรมดาเมื่อเราดูของ เมื่อเห็นด้วยตาเปล่าอย่างเดียวยังไม่พอและยังไม่แน่ชัด อย่างน้อยเราจะต้องจับต้องลูบคลำพลิกดูข้างโน้นข้างนี้ ดูให้ชัดเสียก่อน จึงจะถูกต้องดี หนึ่ง การเจริญสติปัฏฐานสี่ก็ยังอยู่ในขั้นโลกียะอยู่ ยังไม่ใช่ขั้นโลกุตระ ถ้าถึงขั้นโลกุตระแล้วก็มีนิพพานเป็นอารมณ์อย่างเดียว ที่ท่านเจ้าของจดหมายเขียนข้อความตอนนี้มานะคะ ก็คงจะมีจุดประสงค์ให้พิจารณาธรรมะ เพื่อที่จะให้เกิดปัญญาที่รู้ชัด และท่านกล่าวถึงวิตกวิจาร ซึ่งเป็นการพิจารณาสภาพธรรมะ แต่ว่าโดยสภาพตามความเป็นจริงของปรมัตถธรรมแล้ว ถ้าท่านศึกษาโดยละเอียดนะคะ จะทราบว่ามีจิตกี่ดวงที่ไม่ประกอบด้วยวิตกเจตสิกและวิจารเจตสิก เฉพาะทวิปัญจวิญญาณสิบดวง เท่านั้นในกามาวจระจิตห้าสิบสี่ดวง ที่ไม่มีวิตกเจตสิก วิจารเจตสิก ทวิปัญจวิญญาณสิบดวง ได้แก่จักขุวิญญาณสองดวง โสตวิญญาณสองดวง ฆานวิญญาณสองดวง ชิวหาวิญญาณสองดวง กายวิญญาณสองดวง จิตสิบดวงนี้ไม่ประกอบด้วยวิตกวิจารเจตสิก คือไม่ประกอบด้วยเจตสิกอื่น นอกจากเจตสิกเพียงเจ็ดดวงเท่านั้น เพราะฉะนั้นวิตกวิจารเนี่ยค่ะ ย่อมมีอยู่เป็นประจำในกามาวจระจิต และการอบรมเจริญสติปัฏฐาน มีไหมคะที่ปัญญาจะเกิดได้ โดยสติไม่ระลึก และสัมมาสังกัปปะเนี่ยค่ะ ไม่ตรึกไม่จรดในลักษณะของอารมณ์ที่ต่างกัน เพื่อให้ปัญญาได้เห็นชัดว่านามธรรมไม่ใช่รูปธรรม และรูปธรรมไม่ใช่นามธรรม เพราะฉะนั้นท่านที่มีปกติอบรมเจริญสติปัฏฐาน ไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะปัญญาเจตสิกเท่านั้นที่เกิดขึ้น สติจะต้องเกิดระลึกรู้ วิตักกะเจตสิกหรือวิตกเจตสิกซึ่งเป็นสัมมาสังกัปโป จะต้องตรึกหรือจรดตรงอารมณ์ที่ต่างกัน เพื่อที่จะให้ปัญญารู้ชัดในลักษณะของอารมณ์ที่ปรากฏนั้นว่า ลักษณะของรูปธรรมไม่ใช่นามธรรม ลักษณะของนามธรรมไม่ใช่รูปธรรม นี่คือหน้าที่ของเจตสิกซึ่งเป็นองค์ของมรรคมีองค์แปด เพราะฉะนั้นท่านที่อบรมเจริญสติปัฏฐานทราบได้ค่ะว่าไม่ใช่ว่าจะมีปัญญาเกิดขึ้นโดยไม่มีการระลึกรู้พิจารณาเทียบเคียงค้นคว้า ให้รู้ชัดในลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏจริงๆ แต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าไปนั่งคิดนึก เพราะเหตุว่าท่านผู้ฟังท่านนี้ท่านกล่าวว่า คำว่าสติแปลว่าการระลึกได้การระลึกนี้ก็ได้แก่การนึกคิดนั่นเอง เพราะเมื่อเราจะทำอะไรก็ต้องคิดนึกเสียก่อนแล้วจึงทำอย่างนี้เป็นการถูกต้อง ทีนี้การคิดนึกมาจากไหนก็มาจากจิตใจนั่น ปัญญาเกิดมาด้วยอะไร ปัญญาก็เกิดมาจากการนึกและคิดนี้เอง เพราะฉะนั้นท่านก็กล่าวเฉพาะขั้นของปัญญาที่เป็นเพียงขั้นการพิจารณาที่ไม่ใช่การอบรมเจริญสติปัฏฐานซึ่งเป็นมรรคมีองค์แปด ท่านเจ้าของจดหมายกล่าวต่อไปว่า ตามหลักแล้วพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงเน้นหนักไปในทางให้ฝึกฝนอบรมจิตใจให้สะอาด เพราะเหตุนี้พระองค์จึงสอนให้กำหนดที่กายและที่ใจที่ยาวาหนาคืบนี้เอง ไม่ต้องไปกำหนดที่ไหน การอบรมเจริญสติปัฏฐานสี่จะพ้นไปจากนามธรรมและรูปธรรมที่ปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นการที่ท่านมีสติเกิดขึ้นระลึกรู้ลักษณะสภาพของนามธรรมและรูปธรรมที่กำลังปรากฏในขณะนี้จึงจะเป็นการอบรมจิตใจให้บริสุทธิ์หมดจดจากความเห็นผิดที่เคยยึดถือนามรูปว่าเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลได้ เพราะฉะนั้นที่กำลังบรรยายเรื่องแนวทางเจริญวิปัสสนา เพื่อให้ท่านผู้ฟังเนี่ยค่ะ ได้อบรม เจริญสติระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏตามความเป็นจริง ก็ไม่ผิดจากข้อความที่ท่านกล่าวว่าตามหลักแล้วพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนเน้นหนักไปในทางให้ฝึกฝนอบรมจิตใจให้สะอาด แต่ต้องด้วยปัญญานะคะ และสติที่ระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ จนเป็นความรู้ชัด ความรู้ถ่องแท้แจ่มแจ้งแทงตลอดสัจธรรม เพราะฉะนั้นถ้าท่านเจ้าของจดหมายยังไม่ได้อบรมเจริญสติปัฏฐานท่านก็ยังคงมีวิจิกิจฉาคือความสงสัย ตามข้อความที่ท่านเขียนมาว่าคำว่าเห็นชัดกับคำว่าเห็นแจ้งแทงตลอดสัจธรรมนั้นเห็นอย่างเดียวกันหรือเห็นต่างกันอย่างไร เพราะท่านเพียงแต่ครุ่นคิดพิจารณาเป็นปัญญาที่เกิดจากเพียงขั้นการคิดนึกเท่านั้น ข้อความที่ท่านกล่าวว่า พระบรมศาสดาผู้ทรงปัญญาอันเลิศพร้อมทั้งสาวกสาวิกาทั้งหลายที่มีมาในพระสูตร พระองค์ท่านยังต้องหลีกเร้นหนีเข้าไปปฏิบัติธรรมะตามในป่าหาที่สงบสงัดเป็นกายวิเวก ซึ่งเป็นการสอนตรงกันข้ามกับคำสอนของอาจารย์ที่ได้ออกอากาศอยู่ทุกๆวัน และอาจารย์ก็ยืนยันว่าของอาจารย์ถูกฝ่ายเดียว อันนี้ไม่ได้ยืนยันนะคะว่าเป็นของดิฉัน ทุกครั้งที่บรรยายเนี่ยค่ะท่านผู้ฟังก็จะได้ยินข้อความโดยตรงจากพระไตรปิฎกจากอรรถกถาหลายหลายสูตรและก็หลายหลายตอนจากพระวินัยบ้างพระอภิธรรมบ้างไม่เคยได้กล่าวเลยค่ะว่าเป็นของดิฉัน ได้เรียนชี้แจงให้ท่านผู้ฟังเนี่ยค่ะพิจารณาไตร่ตรองเทียบเคียงเหตุผลอยู่ตลอดเวลาเพื่อจะได้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง ที่ท่านกล่าวว่า เมื่อถ้าเป็นเช่นนั้นพระบรมศาสดาทรงสอนให้ไปเจริญและปฏิบัติตามป่าโคนไม้ที่ว่างเปล่าก็ผิดไปอย่างนั้นหรือ นี่เป็นการขาดความละเอียดในการศึกษาธรรมะ